ช่วง รู้ก่อนรวยกว่า
ถ้าฉันเป็นนักลงทุนระยะ สั้นซื้อขายภายในวันเนี่ย ถ้าฉันจะทำกำไรได้มากสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมก็เอาส่วนต่างเนี่ยมาทำพอดกราฟนะครับอันนี้ก็คือเป็นราคาขยับภายในวันเอาสูงต่ำมาแล้วก็มาหา average สถิติบอกว่านะครับสถิติบอกว่า ถ้าท่านซื้อขาย Gold Future ในหนึ่งวันเนี่ย โอกาสทำกำไร โอกาสทำกำไรเนี่ยมากสุดจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทสามร้อยแปดสิบบวกลบนะครับแต่ถ้าคิดเป็น average เนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าท่านซื้อขาย Gold Future ในหนึ่งวันวันเดียวนะครับแบบว่าซื้อปุ๊บปิดวันนี้เนี่ย ถ้าท่านทำกำไรได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อ contract คือท่านทำได้ดีกว่า ดีกว่าทั่วไป เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ซื้อขายภายในวันเนี่ยจะกำไรได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตามสถิติย้อนหลังนะครับเช่นสมมติมาเช้าปุ๊บท่านซื้อฟิวเจอร์ที่ สองหมื่นสองพัน ถูกไหมครับพอทองขึ้นเป็น สองหมื่นสองพันแปดสิบ บาท แสดงว่าท่านทำได้ตาม average แล้วคือฉันเนี่ยรู้ว่า ทั่วไปเนี่ยเขาอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ถ้าทำได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เนี่ยแนะนำก็คือถ้าวันหนึ่งกำไร เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ขายได้เลย ถ้าขายปุ๊บเนี่ยคือทำได้ตามทั่วไป standard ถ้าขายได้มากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แสดงว่าทำได้ดีกว่าตลาด เข้าใจไหมครับอันนี้ถามว่าเพื่อให้อะไรเพื่อให้รู้ว่านักลงทุนที่ดีครับพอเราลงทุนเรารู้ว่าเราซื้อขายภายในวันเนี่ย อย่าโลภบางคนบอกเฮ้ยซื้อวันนี้ฉันอยากได้เลยสองร้อย สามร้อยบาทกำไรต่อหนึ่งวัน แต่ถ้าดูตามสถิติเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าซื้อภายในวันนะครับสองร้อย สามร้อยนี่ถ้าดูเนี่ยโอกาสได้เนี่ยจะยาก เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าซื้อกำไรภายในวันเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ
Mister Worldwide, Marc Anthony, Tusa. I was playing with her, she was playing with me. Next thing you know, yeah, we were playing with.